ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับแอมเองนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ vlog Extern Diary ตอนเมื่อแอมวนวอร์ดศัลยกรรม TRAUMA ไปดูกันเลย ฮัลโหล สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะเราตื่นเช้าเป็นพิเศษ เพราะว่าจะมาอัดคลิปให้ทุกคนเปิดแบบนิดนึงก่อนที่เราจะไปทำงานกันจริงๆนะคะ ก็ตอนนี้เป็น extern แล้วเนอะอยู่ปี 6 นั่นเองค่ะ เป็นนิสิตแพทย์นะ ตอนนี้เนี่ยคือเราได้วนจากวอร์ดอายุรกรรม ซึ่งเป็นวอร์ดแรกที่เราได้ขึ้นใช่ไหม ตอนนี้เรา move มาวอร์ดที่2แล้วทุกคนก็คือวอร์ดศัลยกรรมนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพาทุกคนเนี่ยไปราวและทำงานกันที่วอร์ดศัลยกรรม trauma นั่นเองคำว่า trauma เนี่ยอาจจะเคยที่แบบ trauma จิตใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือ trauma เป็นเหมือนกับวอร์ดวอร์ดหนึ่งเป็น part หนึ่งของวอร์ดศัลยกรรมใหญ่ๆอ่ะก็จะเป็นวอร์ด trauma ที่แบบเป็นเคสคนไข้ประเภทมีอุบัติเหตุมาเช่นเกิดรถชนเป็นแนวอุบัติเหตุเนาะก็จะมาที่วอร์ดนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะไป round trauma กันซึ่งมันก็จะมี detail ซึ่งแตกต่างกับวอร์ดศัลยกรรมทั่วไปซึ่งเขาจะเรียกว่า disease ก็เช่นแบบเป็นไส้ติ่งอักเสบเป็นนิ่วในถุงน้ำดีอะไรเงี้ยแต่ trauma ก็จะเป็นแบบแผลฉีกขาดเป็นแบบมีเลือดออกในช่องท้องจากการที่รถชนอะไรเงี้ยคือมันจะมีความต่างกันนะคะแล้วก็งานเนี่ยก็จะแตกต่างกันเดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยวันนี้เดี๋ยวพาไปดูกันจ้า ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเราจะเก็บของนะคะไปเตรียมราวกันทุกคน นี่ ก็จะมีความตื่นเต้นหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้ราวศัลยกรรมมานานมากตั้งแต่ปี 4อะไรอย่างนี้นะคะเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเตรียมไปกันแต่คือขออวดกระเป๋านิดนึงเป็นไงน่ารักไหมทุกคนกระเป๋าใหม่ฉันเองจ้าอันนี้นะคะเป็นกระเป๋าจากแบรนด์ Gaston Luga นั่นเองค่ะดีไซน์คือน่ารักมากใส่ของได้เยอะชอบมากที่สำคัญคือเขามีความเป็นแบบแบรนด์ที่ green ด้วยเพราะว่าหนังที่ทำเนี่ยไม่ใช่หนังสัตว์เลยนะจ๊ะเป็นหนังพืชค่ะรักโลกเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสุดๆแล้วของคือใส่ได้เยอะมากทุกคนก็คือจะอวดว่าไปตำมาอีกใบนึงนะคะนี่อันนี้เป็นอีกใบเอาไว้ใส่แบบชุดแมนๆอะไรเงี้ยแต่วันนี้เรามีความชุดกระโปรงเราก็จะใส่ใบนี้นะคะก็เพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะวันนี้ตอนนี้นะคะสำหรับใครที่ดูอยู่พิเศษมากๆเพราะเรามีโค้ดลดราคาค่ะใส่โค้ด AMMRISS สามารถลดราคาได้ถึง 15% เลยเป็นคูปองส่วนลดนั่นเองก็สามารถสั่งซื้อหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้แล้วที่ www.gastonluga.com ค่ะแอมใส่ไว้ข้างล่างเลยไปเดี๋ยวเราไปลาวกัน
อันนี้จะ
เป็นทางไปตึกม่วง ก็คือ อาคารเทพรัตน์นั่นเองค่ะ ชั้น 4 กับชั้น 5 จะเป็นวอร์ดที่แบบคล้ายๆกับรับพวกเคสอุบัติเหตุอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าเคส trauma เราจะไป round trauma กันชั้น 5 ปกติตอนอยู่ trauma นะคะ เราก็จะมาราวประมาณ 6:20 6:30 อะไรเงี้ย ก็มาลาก่อนพี่จะมีคนหนึ่งประมาณ10 กว่าเตียงนะคะ ก็มาดูว่าคนไข้เป็นยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็รายงานให้พี่ฟังนั่นเอง ไปดูกันจ้า นี่จะเป็นห้องพักแพทย์นะคะบางทีพี่เขาก็นอนที่ห้องนี้เลย ตอนนี้เราก็ลาเสร็จแล้วประมาณ8 โมงนะคะ เดี๋ยวจะไปทำ conference ต่อ ก็ปกติมันก็จะประมาณนี้นะ เราจะลาเสร็จประมาณ8 โมงนะคะ หลังจากที่พี่กับอาจารย์มาลาแล้ว8 โมงเราก็จะมาที่สำนักงานศัลยกรรม จะมาทำเป็นแบบ conference ก็คือเหมือนเอาเคสคนไข้อะไรอย่างเงี้ยมา present แล้วก็ discuss กันว่าแบบคิดถึงโรคอะไรรักษายังไงประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราเป็นคน present ด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันนาน เป็นไงบ้างชีวิต ตอนนี้เราอยู่อะไร
วอศัลยกรรม
<laughs> น้ำเสียงดูสดใส
หน้าตาสดใส น้ำเสียงแบบชื่นบาน
เออ
คือศัลยกรรมมันก็จะแบบ activity เยอะ
อืม
ตอนเช้าก็จะลาวเสร็จก่อน8 โมง ถ้าเกิดของที่พระปกเกล้า
อืมใช่ ใช่
แล้วเสร็จปุ๊บ ก็จะมี conference กับอาจารย์ยัน9
อืม
โมง แล้วหลังจากนั้นก็แบบมีออก OPD ออก OR เข้าห้องผ่าตัดแล้วก็แบบตรวจผู้ป่วยนอก
อืมใช่ ใช
clear ward work อะไรต่างๆ
่
แบ่งหน้าที่กันทำ
อืมเหมือนกับมันต้องช่วยกันทำงานจริงๆ เป็นสายเขาจะแบ่งเป็นสาย A กับสาย B แล้วงานนะพี่ก็จะมอบหมายมาอะไรเงี้ย ใช่ในแต่ละวัน
ใช
แล้วเราอยู่เวรความถี่แค่ไหนนะ
่ เออ ก็ไม่ค่อยถี่มากเท่าไหร่
เออแค่วันเว้น
วันเว้นวัน
นี่นะคะ เราจะมาทำ conference กัน conference คืออะไรนิ้ง
เตรียมเคสอะไรอย่างเงี้ยแล้ว present ให้อาจารย์ฟังแล้วก็ให้เพื่อนแบบถามตอบซักประวัติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าให้เพื่อนแบบบอกว่าจะแบบ
ใช่ อืม
investigate อะไรแบบ manage อะไรบ้าง
อืม อืม ก็คือจัดการยังไง ส่งแลบอะไร ส่งแบบให้ไปทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อวินิจฉัยแล้วก็รักษา
ก็คือเมื่อคืนเราเพิ่งอยู่เวรกันดูตา
จริง
<laughs> ไม่ดูตาสามคนจะแบบไปในทางเดียวกัน
จริง
ค่ะทีนี้ก็ STEMI นะคะ มี spinal injury แล้วก็ให้ลงช็อค
อันนี้เราก็มาตลาดกันนะคะ อันนี้เราเพิ่งทำ conference เสร็จมากินข้าว อันนี้ก็เป็นข้าวเรานะคะ มาแวะซื้อของที่ตลาด คือตลาดจะมีแบบเดือนหนึ่งประมาณ2ครั้งอะเป็นตลาดในโรงพยาบาล มากินที่โรงอาหารนะคะ
อันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เตรียมเข้าห้องผ่าตัดก็เดี๋ยวนี้เราจะใส่ถุงมือนะคะ แบบ sterile นั่นเองก็คือปราศจากเชื้อ ที่เราถ่ายให้ดูนะคะ เป็นชุดห้องผ่าตัดที่เป็นแบบ full PPE ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:40 นะคะ คือเมื่อกี้เราก็ เพิ่งออกมาจากตึก วันนี้ได้ทำหัตถการเยอะมาก ตอนบ่ายเราได้ทำสิ่งที่เรียกว่า LP หรือ lumbar puncture ซึ่งใครๆจะเห็นอยู่แล้วใน medicine อายุรกรรมใช่ไหม lumbar puncture ก็คือการเจาะเอาน้ำไขสันหลังออกมาตรวจ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไปให้ค่ะ ก็วันนี้ได้ทำ lumbar puncture ไป1 แล้วก็เมื่อกี้ได้ใส่ ICD ไป1 ICD ก็คือหัตถการที่เรียกว่าแบบ intercostal drainage อะไรเงี้ย เป็นเหมือนกับใส่สายเข้าไปในช่องเยื่อหุ้มปอด เพื่อให้ลมหรือเลือดอะไรเงี้ยที่มันรั่วออกมาให้เป็นทางระบาย เป็นหัตถการที่ยากนะคะ แล้วก็ต้องมีคนคุม เดี๋ยวเราจะแปะรูปให้ดู <laughs> มีความเหนื่อยล้ามากวันนี้ ก็เดี๋ยวจะไปก่อนนะฮะ อันนี้ก็คือกระแตนะคะ จะใส่ ICD ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มนะคะ อันนี้เรามาตึกสันเทพรัตน์เพื่อมาใส่ ICD สาย ICD เนี่ยมันจะเป็นสายที่ใส่เข้าไปในช่องเหมือนแบบเยื่อหุ้มปอด จะใช้เมื่อกรณีแบบคนไข้มีเยื่อหุ้มปอดเนี่ยมีลมรั่วปอดเหมือนปอดแตกอะไรเงี้ย หรือว่ามีแบบพวกเลือดนะคะ นี่เราก็เข้ามาใน OR กันนะคะ นี่เดี๋ยวดูว่าเราเจอกับใคร คนไง ฝนงับทักทายกล้องหน่อยงับ ฝนงับอยู่ในช่องชุดผ่าตัด
ใช่
เป็นยังไงบ้างฝนงับไม่ได้เจอกันนานเพราะว่าฝนอยู่วอร์ดอะไรนะตอนนี้
อยู่ออโถเหนื่อยมากเลย
ขอบตาดำมากเวรเยินไหม
ยังอยู่แอม
มันอยู่เวรถี่แค่ไหนอะ
แต่เป็นวันต้องการเวลานอน
เมื่อกี้เดินมาเอาของให้พี่แล้วก็เจอฝนเดินออกมาจาก OR พอดี ortho นะคะก็คือศัลยกรรมกระดูก
ใช
ส่วน่เราเนี่ยอยู่ศัลยกรรม อันนี้ศัลยกรรมกระดูกคนละวอร์ดกัน
ใช่แต่เป็นวันไม่วันเหมือนกันนะ
ใช่ฮะสู้ๆนะฝนขอบคุณนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราวันนี้นะคะ เราก็จะมาอยู่เวรวอร์ดศัลยกรรมกัน ซึ่งก็คือเป็นเวรที่ประมาณแบบแรกๆอะแหละ ค่ะเราก็จะ เหมือนทำตามว่าแบบเหมือนพี่ต้องให้ช่วยอะไรก็จะไลน์มา เราก็จะทำ ปกติหน้าที่ของเราก็เช่น สมมุติมีเคสใหม่ใช่ปะที่ ER หรือห้องฉุกเฉินเนี่ยเขาก็จะเรียกเราไปรับอะไรเงี้ยแล้วก็ไปช่วยรับเคสซักประวัติตรวจร่างกายส่งแบบแลบอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าถ้ามีแบบช่วยผ่าตัดเงี้ยเขาก็จะเรียกเข้า OR OR ก็คือ Operating Room เป็นแบบห้องผ่าตัด หรืออย่างอื่นก็เช่นทำหัตถการต่างๆ เช่นแบบเย็บแผลทำแผลอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่เวรกับ
ดีครับ
นี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เป็น Resident ศัลยกรรมนะครับ ชื่อหมูครับ
อุ้ยอุดอุด
อุดอุด
เป็น Resident ปีอะไรคะ
ปีแรกครับปีแรกมีทั้งหมด4ปีครับพี่อยู่มาครึ่งเดือนครับ เหลืออีกประมาณ 47.5 เดือน
คือเราทำอะไรเราอยู่เวรใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศัลยกรรมกึ่งวิกฤตนะครับก็เป็นหอผู้ป่วยศัลยกรรมเนี่ยแหละ
อืม
แต่ว่าอาการหนักกว่าผู้ป่วยทั่วไป แต่ไม่ถึงกับ ICU อะครับ ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องๆ
อืม
Extern ทั้ง2คนกำลังทำสิ่งที่เรียกว่า NG Lavage นะ
อืม
มันก็คือการเหมือนการล้างกระเพาะนะครับ ถ้าพูดให้ง่ายๆเนาะ
อืม
คือคนไข้เขาเลือดออกในกระเพาะมาเนาะ ก็ไปล้างให้มันใส คนนี้กำลังเตรียมจะไปส่องกล้องทางเดินอาหารเนาะ ถ้าเราล้างให้ใสเราจะได้ส่องกล้องได้ชัด
แล้วเขาแบบมีอาการอะไรยังไงอะคะ
อ๋อ คนนี้เขาอาเจียนเป็นเลือดครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างอยู่ศัลยกรรมนี่ทำอะไรเยอะไหมคะแล้วแบบเหนื่อยไหมเข้า OR อะไรเงี้ย
เยอะนะทำทั้งวันเลยอะเนาะ เรียกได้ว่าทั้งทุกลมหายใจคือการทำงานเนาะ คนไข้เราเยอะมากจริงๆ
อันนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะเป็นน้ำเกลือในการทำ NG ลาวาดแล้วก็จะเป็นนี่พวกไซริง ใช่ ให้ดู
หมอ
นี่กำลังทำอะไรอยู่ฮะ ลาวาช
หาไม่เจอว่ะน้องนิ้ง
หมายถึงหาปากกาไม่เจอ
หาคนใน medicine ไม่เจอแหละ
เขากิ๊กกับใครใน medicine เหรองง
ไม่มีครับ <laughs> น้องๆแซว
โอ้ยโสดไหมคะโสดไหมคะ
โสดโสดโสด
เราก็กำลังลาวอยู่กับแทนแทนโอ้โหนี่คือปีสี่ค่ะเด็กๆของเรา
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันเร็ว
สวัสดีค่ะ ชื่อบาสค่ะ
อ้อค่ะ
เก้าครับ ออฟครับ บูมครับ
คือเหมือนกับเป็นแก๊งปีสี่ที่เราสายเดียวกันใช่ไหม
ใช
ใช่
่
เป็นยังไงบ้างปีสี่เป็นยังไงเราต้องทำอะไรบ้างในศัลยกรรมนี้นะคะ
ก็วันหนึ่งเราก็ต้องมาซักประวัติตรวจร่างกายคนไข้ค่ะ ถ้าเรามีรับใหม่เข้ามา หรือว่าเป็นคนไข้ที่นอนอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เราก็ต้องมาดูอาการของเขาในแต่ละวันค่ะว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
เขียน progress note
ใช่ มันเรียกว่า progress note
เออช่วงเนี้ยมันมีสถานการณ์โควิดใช่ไหมมันเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะไหมแบบ
ใช่ ก็คนไข้ก็น้อยลงรับแต่เคสที่หนักๆเข้ามา
อย่าง OR อย่างเงี้ยก็คือเข้าห้องผ่าตัด คือปกติก็อาจจะได้เข้า 2-3 คนขึ้นไป แต่ตอนนี้ก็คือได้เข้าแค่1คนต่อห้องแล้ว ก็อย่าง
คะ
OPD ที่เป็นรับผู้ป่วยนอกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เข้าแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นโควิดมาก่อนหรือเปล่า
จริงๆเขาก็ป้องกันคนไข้ด้วยสมมติเราเป็นเราไม่รู้แล้ว
แล้ว อืม
ใช่
ก็ไปติด
เดี๋ยวเราก็จะไปทำงานกันนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวมีเรียนมีอะไรอย่างงี้เนาะเพราะปีสี่ยังมีเรียนเลคเชอร์บ้างอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็จะมีเข้า OR เข้าอะไรบ้างเนาะ ไปทุกคน